โห ฉ่ำโบ๊ะมาก วิชาสายฝอ101 สังเกตไปว่าทำไมสายฝอต้อง กินสลัด ต้องเข้ายิม ดูแบบรักสุขภาพ ต้องดูแลตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวแซบอะไรเลย เริ่มต้นจากไลฟ์สไตล์ก่อนได้เลย เข้าวงการสายฝอใหม่ๆ บอกเลยหนึ่ง ผิวไอสายฝอกับออยเป็นของคู่กัน สายฝอกับลิปกลอสเป็นของคู่กัน คือต้องอยู่ให้ดูแบบสุขภาพดี เราจะสุขภาพดีได้เราต้องทำยังไง
ต้องกินผัก
ฮาน่าไม่กินผัก ฮาน่าไม่กินผักทุกชนิดยาไม่แน่ หล่อนต้องเริ่มต้นจากอะไรง่าย ๆ อย่างเช่น น้ำเปล่า น้ำเปล่า หล่อนกินน้ำแร่ หล่อนกินน้ำเยอะๆ หล่อนก็จะผิวดูแบบ glowy ดูแบบกินน้ำครบวันละ8แก้ว ดูพักผ่อนเพียงพอ น้ำแร่ SBL Sparkling Natural Mineral Water เป็นน้ำแร่จากเทือกเขาคอเคซัสจากประเทศรัสเซีย หล่อนน้ำยังมาไกล กินน้ำไกลมาก แต่ว่าตัวนี้มันดีมาก มันเป็น mineral water ที่เป็น sparkling water มีวิตามินหลาย ๆ อย่างที่ช่วยให้ผมแข็งแรงทำให้เล็บแข็งแรง มีซิลิเซียม มีไบคาร์บอเนต แล้วก็มีโซเดียม เกือบ 50%ของสารอาหารที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน ดีปะ แค่กินน้ำหล่อนได้สารอาหารละ ตัวนี้ไม่ฝนตัวนี้กินง่าย เป็น sparkling water ซ่า ถูกใจ
มนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆ